สวัสดีจ้า หนูมานา
สวัสดีค่ะ
ป้าอยากจะถามเรื่อง beauty standard ของคนปัจจุบันนี้หน่อย มันคืออะไร
ด้วยความเห็นส่วนตัวก็คือ beauty standard ก็คือเป็นความสวยเฉพาะของแต่ละคนไม่ได้มีข้อกำหนดหรือว่า standard ทั่วไปที่จะมากำหนดว่าใครต้องหน้าตายังไง ต้องมีผิวหน้ายังไงคำว่า beauty standard ก็คือเป็นสิ่งที่เราพอใจในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เป็นความพึงพอใจของแต่ละคนอย่างเช่นความพอใจในรูปร่างโครงสร้างหน้าของเรา หรือว่าความพอใจในผิวหน้าของแต่ละคนก็คือไม่เหมือนกันฉะนั้นส่วนใหญ่แต่ละคนก็จะมี beauty standard ของตัวเองแล้วก็แค่รู้สึกมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสวยแล้วใน beauty standard ของตัวเองอ่ะก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบไปสวยเพื่อใคร หรือต้องไปเป็นตาม beauty standard ของคนอื่นหรือคนทั่วไปค่ะ
แต่ก็ยังมีคนต้องพยายามไปทำคิ้วเพิ่มขึ้น โน่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นหรือแม้บางทีตัวเราเองก็ยังรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็เป็น beauty standard ของตัวเราเองว่าเราพอใจว่าเราไม่ได้พอใจคิ้วนี้
อ๋อ
เราต้องการมีคิ้วที่เป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ก็เป็นความเชื่อของเรา หรือเป็นความพอใจของเรา เพราะบางคนบอกว่าคิ้วแบบนี้สวย แต่ว่าพอไปถามอีกคนนึงก็ไม่ได้คิดว่าต้องไปทำคิ้วหรือว่าคิ้วแบบนั้นสวยเป็นต้นค่ะ
พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่
ใช่ ก็คือพอใจในสิ่งที่เราเป็น หรือพอใจในสิ่งที่เราอยากเป็น แล้วก็ไปทำให้เราเป็นในสิ่งที่เราอยากเป็น ก็คือเป็น beauty standard ของเราแล้วแค่นั้น
จ้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ